ต่างศึกต่างสายขอบพระคุณพี่เดียเกียรติเพชรพร้อมด้วยอาชุนเกียรติเพชรครับถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักอีกครั้งหนึ่งครับส่งมวยเอกมาร่วมนัด birthday เสี่ยเนาในค่ำคืนวันนี้ครับโอ้โห มาเดินเสียบเข่าเลยครับพรเสน่ห์โอ้โหแต่ว่ามาชยกรรุ่นพี่ มาดูครับโอ้พรเสน่ห์บอกมา
ดูเดือดเร้าใจแน่นอนครับทั้งคู่ก็ชอบแลกอยู่แล้วครับชยกรวันนี้มาใช้จังหวะฝีมือใช้ลูกเก๋าล้วงท้องหุบซ้ายหมัดไปครับน้ำเงินพรเสน่ห์ยี่ห้อนี้สอภูมิพัฒน์นี่ชนอย่างเดียวตั้งไว้เสียบมีศอกด้วยวงในดูครับเข่าไหนจะแน่กว่ากันครับ
โอ้โหมวยวันนี้ทุกคู่ทุกคู่อ้าวมาดูนะครับฝ่ายแดงชยกรน้ำเงินพรเสน่ห์พรเสน่ห์ต้องบุกอย่างเดียวติดอีกขวาไปจับมาชยกรจับขวาไปไม่ได้พรเสน่ห์กาดเข้าไปแทงมาชยกรฟันมาอีก มาดูดิแกพัดไว้เลยนะครับพรเสน่ห์ มายังไม่หลวมยังไม่หลวมอ้าวชยกรนะครับออกขวาพรเสน่ห์แทงไปแทงไป ชยกรตีมาฟันไปชยกรแทงไปอีกพรเสน่ห์ตีมาล็อกไว้ ล็อก ล็อกเอ้าตีได้ไหมแทงไปพรเสน่ห์กรรมการยังไม่แยกเอ้าแทงไปพรเสน่ห์ชยกรตีสวนมา
โอ้โหนี่ครับ ว่าเดี๋ยวดูครับรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมเลยนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันกรณีนักชกที่มีแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายฮังวิทย์นายวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ไม่ได้ดูเสียดายแทนครับ PETCHYINDEE ปะทะเกียรติเพชรอ้าวมาตีตีหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าเสียบไปครับพรเสน่ห์ชยกรเสียบคืนว่าตับไตไส้พุงม้ามแทบจะเคลื่อนที่หมดแล้วครับ
เอ้าต่อย 1-2 นะครับพรเสน่ห์เอ้าชยกรติดแม่พรเสน่ห์ติดมา ชยกรเอ้าชยกรแดงนะครับน้ำเงินพรเสน่ห์ พรเสน่ห์ตีมา แม่กรรมการยังไม่แยกนะครับติดเชือกเอาแยกก่อนโอ้โหมันสุดๆนะครับนี่แหละครับทูบยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองให้ท่านได้ชกมันๆอย่างนี้เลยทีเดียวอ้าวแทงไป ชยกรพรเสน่ห์แทงมาแทงไปพรเสน่ห์แทงมามาพยากรพรเสน่ห์ฟันมาใช้มาไม่รู้ว่าหมูด้วยจ่าแล้วปลายยกนะครับ ติดอีกพรเสน่ห์ติดอีกติดไปติดขวาไปสวย ชยกรแทงมา ขวางขวางเอ็งติดไปกันหมดยกที่3นะครับ โทษดร.ช้างด้วยเอาตีไป ตีไปตีไป
นี่ครับมาสงครามเข่าแล้วครับตอนนี้ขอบคุณด้วยกับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยรู้ใจประกันภัยขอขอบพระคุณครับ
วันนี้ใครไม่ได้ดูนัดใหญ่ที่รังสิตนี่เสียดายจริงๆครับโอ้ยไฟแลบกันทุกคู่อ่ะนี่คู่รองครับต่างศึกต่างสายชยกรจาก PETCHYINDEE พรเสน่ห์จากเกียรติเพชรมาตีกันต่อบิดไปรวบตีได้ไหมถ้าตีไม่ได้กรรมการพงพัฒน์ว่องไวก็ลากมาซัดกันต่อครับ
นี่แหละครับแม่ถ้าจัดแบบนี้นี่วงการมวยมันดังระเบิดเถิดเทิงนี่แหละ เกียรติเพชรกับ PETCHYINDEE ด้วยนะฝ่ายแดงชัยกรน้ำเงินพรเสน่ห์เอาแทงไปแทงมาตีไป โอ้โห ทั้งชัยกรแดงนะครับน้ำเงินพรเสน่ห์ โอ้โหวันนี้แฟนมวยก็เหนื่อยด้วยนะครับพลิกไปพลิกมาทุกคู่เอาแทงไปพรเสน่ห์เตะขวามาจับไปชัยกรเอาตัดโคไป
โอ้โหดู ว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆครับคู่นี้อ้าวอาจารย์พงษ์พัฒน์บอกมาแกะก่อนแกะก่อนเสียบเข้าไปชัยกรพรเสน่ห์ตี ชัยกรน่ะ ตัดไม่ล้มด้วยครับ
หลากหลายครบเครื่องทั้งคู่ครับแต่ว่าเน้นเข่ากันต่อมาตีกันต่อบิดบิดบิดมาเสียจังหวะแข้งขวาไปแทงคืนยัดเข่าไปยัดเข่าไปเสียบไปมาเสียบไปเสียบมาไม่มีใครยอมใครเขี่ยล่างมีหมัดด้วยครับ
โอ้โหมวยอย่างนี้มีที่ไหนอะมีที่ไหนอะเอ้าแทงไป นี่แหละครับพรเสน่ห์น้ำเงินฝ่ายแดงชัยกรเอาเทลงไปนะครับชัยกรอยู่บนพรเสน่ห์อยู่ล่างขึ้นขึ้นขึ้นยกนี้ยกสี่ต้องขึ้นเร็วขึ้นเร็วเอาไหมเอาชัยกรแดง แทงไป ตีไปพรเสน่ห์ชัยกร ฟันไปพรเสน่ห์โอ้โหฟันตรงนี้สวยมากเลยพรเสน่ห์
โอ้โห นี่ครับ ว่านี่รองคู่เอกนะครับรองคู่เอกเสียบไปพรเสน่ห์ชัยกรเสียบคืน ไหนยกตีคนละเข่าโอ้โห นี่แหละครับมาดูกองเชียร์มาคึกคักคึกคักสองฝ่ายเลยครับ
สุดๆเลยครับชื่นชมนักมวยทั้งคู่ชื่นชมสตาฟเทรนเนอร์หัวหน้าค่ายมาทำมวยกันออกมาชกกันไม่หยุดจริงๆครับเอามาซัดกันมามันใกล้เชือกครับมันกรรมการก็ต้องงัดออกมาอีกครั้งหนึ่งครับหมดยกที่4ครับให้น้ำแป๊บเดียวครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายรวมถึงรู้ใจประกันภัยบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินและแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อครับ3นาทีสุดท้ายแห่งความระทึกครับใครจะเป็นผู้ชนะนะครับต่างศึกต่างสายครับชยกร พ.หลักบุญมุมแดงครับส่วนน้ำเงินนี่พรเสน่ห์กล้วยฉวางครับหรือสอภูมิพัฒน์มาดูยกชิงดำครับยกนี้อาวุธใครจะเข้าตากรรมการมากกว่ากันครับ
อ้าวลุ้นต่อนะครับฝ่ายแดงชัยกรน้ำเงินพรเสน่ห์ อย่าล้มนะคู่นี้ใครล้มล้มหกล้มนะเสร็จนะ ล็อกไว้เอ้าแทงไปขวาไปพรเสน่ห์โอ้โห นี่แหละมีเฮมีฮาโอ้โหวันนี้แฟนล้นเลยนะครับ อ้าว ฝ่ายแดงชัยกรน้ำเงินพรเสน่ห์ถีบไว้ชัยกร ติดไปพรเสน่ห์ ติดอีกถีบก่อน ขวาแลกกันพรเสน่ห์เอาอีกติดอีกชัยกรมีหมัดหน้ารบกวนเอาถีบขวาไว้พรเสน่ห์ต่อยขวามาไหนแทงไปชัยกรมาพรเสน่ห์แทงขาด้วยเอา
นี่ครับ มหาสถานการณ์บีบหัวใจจริงๆครับ เอาเดินติดเข้าไปพรเสน่ห์นี่ครับชยกร รอดักอยู่ครับมาไหน ใครเสียบชัดเจนกว่ากันโอ้โหดูครับดู
โค้งสุดท้ายนะครับอีก1นาทีกับ30วิครับ จะเป็นเกมของใครครับแต่ดูครับว่าทั้งคู่ก็ยังว่าแหละครับไม่มีใครอยากจะเพลี่ยงพล้ำครับ มันบีบอะครับ
มาเหลืออีกนาทีกว่าๆนะครับฝ่ายแดงชัยกรพอหลักบุญนะครับน้ำเงินพรเสน่ห์นะครับสภูมิพัก
โอ้โหดูครับ
แบบนี้ก็ต้องลุ้น กรรมการ3ท่านแล้วครับวันนี้กรรมการทำงานหนักเหลือเกินครับให้คะแนน3ท่านมีธีรวุฒิศรีละครดอนชัยทาธิและก็ปรวัตรแขกสิงห์ทรครับจบคู่นี้นี่คู่ต่อไปเป็นไฮไลท์เลยนะครับ
โอ้โห
คมบตักป้องกันแชมป์130 ปอนด์ช่องทรูฟยูกับธนูเพชรนมิง
โอ้โหพลาดไม่ได้เลยอ่ะนี่นะครับคู่นี้ยังดูดีเลยนะครับต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วนะครับฝ่ายแดงชัยกรพอหลักบุญน้ำเงินพรเสน่ห์นะครับสภูมิพักษ์อ้าว แม่ โอ้โหดูดิ ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วเหลืออีกตั้ง30วินะครับ นี่แหละ มวยมันสนั่นเมืองนะครับ แล้วก็โปรโมเตอร์คุณเปียรัตน์เป็นไงจัดมวยสากล
พรุ่งนี้แฟนๆอย่าพลาดเลยนะครับมวยสากลนัดใหญ่แหละครับ
พรุ่งนี้
True4U ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมเลยนะครับคู่เอกอนุชัย CPF นะครับชิงแชมป์ ABF ในรุ่น 122 ปอนด์กับเอกตะวันลูกหมากรถยนต์ตอง1ศึกสายเลือดนะครับพรุ่งนี้นัดใหญ่นะครับถ่ายทอดสด True4U ช่อง 24 เหมือนเดิมศึก CPF มวยมันสนั่นโลกแต่ว่าตอนนี้มาลองคู่เอกของเราครบ 5 ยกแล้วครับอมิง
หมดยกสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ว่ากรรมการจะออกอย่างไรนะครับ ไฟแดงคือชัยกรพลบุญนะครับน้ำเงินพรเสน่ห์นะครับดูใบแรกก่อนเลยทีเดียว แล้วก็ข้ามมา ใบที่สองนะครับ สุดท้ายใบหลัง ใบหลังไปมุมไหน มุมไหนครับ มาที่น้ำเงินนะครับ